สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้วันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานกับคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ชาวบุรีรัมย์และ FC แห่ซื้อเลขอายุน้องลิซ่าซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา น้องลิซ่าได้มีอายุครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าถือว่าเป็นผู้ที่โด่งดังทั่วโลกแทบไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะ ก็ได้บินกลับจากเกาหลีเพื่อมาฉลองวันเกิดกับครอบครัวนะคะ งวดนี้ สองห้าห้าสอง ชาวบุรีรัมย์เชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าหลายๆร้านที่น้องลิซ่าไปนะคะ ปิดร้านเพื่อเลี้ยงวันเกิดให้กับน้องลิซ่าและแฟนคลับก็ได้หาซื้อเลขสองห้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ไม่แน่นะคะ งวดนี้น้องลิซ่าอาจพาโชคมาให้กับทุกๆคนก็ได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ